ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ ก่อนอื่นก็ แนะนำตัวก่อนผมก็บ่ได้ลงคลิป โดนแล้วนะครับสามเดือนแล้ว ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กดติดตามให้ช่องของผมนะครับ ช่องคนรุ่นใหม่ใจรักเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมสวนแตง เดี๋ยวจะพาไปเรียนน้ำอ้ายเพิ่นครับ ไอ้เจ้าของสวน สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่อ้ายไส้นะครับ อยู่บ้านบุญท่าน ไอ้บ้านบุญท่านอำเภอสุวรรณคูหานะครับตำบลบุญท่าน กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยระบบเวนจูรี่
ใส่ปุ๋ย ระบบหยังครับ
ปุ๋ย สายน้ำหยดระบบเวนจูรี่ครับเวนจูรี่คือน้ำวน
เออ ระบบ น้ำวน ระบบแวนจูรีก็เดี๋ยวไอ้เราท่านสมัยเท่าไหร่ นี่ครับที่มาเบิ่งสวนแตงเพิ่นงามๆครับ
เลยปุ๋ยไม่ได้ยากแล้วไปกับน้ำหยด
เหมือนก็ว่าเห็นลงเฟซว่ามันตายบ่
ลงตัวคนนะซื้อ
บ่ <laughs> มันตัวเจ้าหนี <laughs> อ่าครับบ่หยอกเนาะ นี่โอ้ไออายุเท่าใดแล้วครับนี่ครับ
สามสิบ ห้ามือหรอบ่
สามสิบห้าวัน แตงนี่บ่ครับ
แม่นครับ
เก็บ เริ่มออกผลแล้วบ่ครับเนี่ย
ออกแล้วครับ มืออื่นก็พ่อเริ่มไล่เก็บหมากใหญ่แล้วครับ
อืม มื้อจะได้เก็บแล้ว
แม่นครับ เก็บหมากใหญ่เขาเอื้อนต่อตีนบ่
อ้าว ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหยังครับไอ้
สูตรสิบหกครับสูตรสิบหกเร่งยอดสูตรหกเสมอ
ตัวสิบหกเล่งยอดนะครับโอ้ยแต่งตัวเท่อีหลีเด้
สูตรทำงาน
นะครับ ลูกใหม่ลูกใหม่เอาสำหรับพี่น้องเคยเห็นแต่ลูกอาจจะเห็นแต่ลูก ไปเที่ยวนะ นี่ลูกทำงานของ
นี่ครับจับยอดตลอดจังนี้แหละครับบ่ได้ไปไสแล้ว
ไอ้ผมนะครับ ไอเอ็มนะครับ โอ้มัดยอดพร้อมบ่ครับ
มันยอดขึ้น เห็นมันขึ้น
เอาผมว่ามันขึ้นเองไหม
บ่ ยอดมันตก
อืมต้องคุ้มมันพร้อม
นั่น
ให้น้ำดูป่ะครับเนี่ย
ให้น้ำทุกมือครับมือละประมาณสามสิบนาที
โอ้แต่ว่าน้ำว่างไว้หมดแล้วเนาะ
แม่นระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยดเด้อครับเด้อ นี่ครับ โซลาร์เซลล์ ระบบน้ำหยดนะครับ ปลูกหลายปานใดครับ
ปลูกไร่เคิงครับ
ไร่ครึ่งไร่สองงานเนาะ
ครับ
อืม
จะตีไว้ว่าแตงออกกันสิ สิบ่ได้จะบ่จักตันนึงพันกิโล
ทั้งหมดนี่บ่
ต่อเที่ยว แม่น
ทุกรอบแล้วมั้งครับ
ประมาณไว้ เพราะว่ามันงามเด้ยอดแขนงมันหลาย
อืมตัน นี่บ่ยอดซุ่มนี่บ่
แม่นเขาเอิ้นยอดแขนง
เออยอดขะแนง
เบิ่งขึ้นที่สุด
เอาเอาหยังมัดนะครับ
เอา
ตอกบ่
เอาไหลเอาผือที่เขาเจ้าตำสารขอใส่มัน
โอ้เอาไหลเอาไหลผมนึกว่ามันตอก นี่ครับ
ขอผู้เฒ่าเขาเจ้าไอ้ เฮ็ดตำสารก็เลยไปขอไว้
ผลผลิตประมาณตันหนึ่งมันบ่ครับ
ตันหนึ่งต่อต่อเที่ยว
จนโละนี่บ่
บ่หมายถึงว่าเก็บตัวขัง
โอ้ครั้งหนึ่งโอ้หลายอยู่ตัวนี้
ตันกลัว
ตันหนึ่งโลเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้ แม่นเจ็ดบาทบ่ ราคาส่ง
เจ็ดบาท เจ็ดบาทกับเจ็ดพัน
อยู่ตลาดเมืองทองอุดร
เจ็ดพันนะครับ เก็บจากรอบครับบัดนี้
เก็บกันประมาณเดือนหนึ่ง
เก็บทุกมือ เว้นบ่ครับ
ก็เว้นมือสิบห้าสิบห้ารอบ
เว้นมือ สิบห้ารอบ
ถ้ามันบ่งามก็อยู่ที่สิบรอบแต่ส่วนมากก็สิบห้า
เอาเอาเอาผลผลิตทั้งหมดเลยคาดว่า
คาดว่าทั้งเบิดบ่
จนแล้วนี่
รวมเบิดเบิดสิบ่ได้สิบกว่าตันอยู่บ่
โอ้สิบกว่าตัน เกือบแสนตัวนี่แสน
ราคามันตามตลาดครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจิมาถ่ายเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเฮ็ดแตง ไร่สองงานเนาะอ่า
แม่นตะกี้เฮ็ดสองไร่เต็มมันสิถี่กว่านี้ที่มันเฮ็ดมันเข้าไปฉีดยายากมันไถยาก
โอ้นี่พอดีผมว่า
แม่นตัวนี้มัน
งามนี่มารอบก่อนมันมันส่งยางยากอยู่
มันไอ้ยอดมันติดกันเลยรอบก่อน
โอ้ผลผลิตประมาณ จักตันก็สิบบ่
สิบกว่า
สิบกว่าตันเนาะครับเดี๋ยว สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าสิได้ซ้ำ อ้ายเพิ่นว่าบ่นะ นี่ครับ สวนแตงครับ เอาไอ้ถามเพื่อ พ่อแม่พี่น้องนะครับเอ่อลงทุนหลายบันไดครับปลูกแตง
รอบนี้ผมลงทุน
ปลูกแตงไร่สองงานนี่
รอบนี้ผมลงทุนประมาณสองหมื่นกว่าบาท ตอนนี้ณตอนนี้เพราะว่าปุ๋ยมันแพง
อืม ตอนนี้สองหมื่นกว่าบาท
ปุ๋ยเบิดไปแล้วสามสอบสอบละ
สองหมื่นนี่รวมอันนี้ปะ
อันนี้อุปกรณ์เก่า
โอ้นี่ใส่อันเก่าอยู่เพราะว่าปลูกมาแล้วเนาะ
แม่นถ้าบ่มีถ้าบ่มีซุ้มนี่ก็สิ ตกไปสามหมื่นเบิดละ
อืมถ้าบ่มีพวกตาข่ายนี่ประมาณสามหมื่น
แม่น ครับ ส่วนมากเน้น
เอามาก็เน้นไปน้ำปุ๋ยแม่นบ่ครับ
แม่นปุ๋ยสอบละ
พันนี่บ่แพงเนาะพันแตงนี่
พันป๋องละป๋องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใส่จักปองครับนี่
สองป๋องครับบ่ถึงสองดอกป๋องครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้สาม
ปองเครื่อง
ครับ
ปองละเจ็ดร้อยห้าสิบ
แม่นครับ
เอา เอาสำหรับใคร อยากลองเบิ่งนะครับ
พลาสติกก็สิแพงแน่
ใส่พื้นที่บ่หลายนะครับไร่แค่ไร่สองงาน รวมพลาสติกบ่ครับ สองหมื่นนี่
รวมรวมเบิดครับ
สองหมื่นนี่รวม